แมวเก็บมาเลี้ยงตั้งแต่เล็กได้ประมาณปีกว่าผอมลงเรื่อยๆ พาไปพบหมอตรวจเลือดเป็นลูคีเมีย betaglucan ราคาเท่าไหร่คะ เคยถ่ายเลือดรับเลือดไหมครับ เพิ่งรู้ผลเลือดยังไม่ได้รักษาอะไรเลยครับมะโฮกล่องละ 2,500 บาท 30 ซอง น้ำหนักกี่โลครับ หมอบอกเลือดจางด้วยค่ะยังกินข้าวเองได้ไหมครับ ยังกินได้แต่กินน้อยค่ะ แนะนำให้รีบกินมะโฮนะครับ เริ่มต้น1กล่องได้ น้องแมวติดเชื้อในกระแสเลือดด้วย จะช่วยได้ไหมคะ รักษาได้เรามีเคสแต่ยิ่งกินช้ายิ่งเสี่ยงสูงครับ และปฏิบัติเคร่งครัด ขอเป็นชุดทดลองก่อนได้ไหมคะ โอนเงิน 1,000 บาทเก็บปลายทาง 1,100 บาทครับ น้องแมวอาการไม่ดีขึ้นกินน้อยอาเจียน ต้องกินยานานแค่ไหนจึงจะดีขึ้นคะ เป็นนานหรือยังครับที่ไม่ดีขึ้น ตั้งแต่กินยาก็อาการเหมือนตอนที่ไม่กิน กินน้อยอาเจียน ผอมมาก หาหมอแค่ตรวจเลือดอย่างเดียว น้องแมวน่าจะกินช้าเกินไปครับ เพราะโดยปกติต้องดีขึ้นวันต่อวัน แบบนี้ต้องทำใจไว้ด้วยนะครับ แต่แค่ไม่ทรุดลงกว่าเดิม ก่อนกินยาจะกินน้อยถ่ายเหลว อาเจียน หลังกินยากินน้อยถ่ายเป็นก้อนแต่ยังอาเจียน แมวที่ป่วยลูคีเมียติดเชื้อกระแสเลือดด้วยกินมะโฮไป 20 ซองดีขึ้นตอนนี้กินข้าวได้แล้ว หมา กินได้ไหม มีวันหมดอายุไหม ว้าว ดีใจด้วยครับ ให้กินสม่ำเสมอนะครับน้องแมวอย่าขาด ไม่งั้นจะเป็นหนักถ้าเชื้อกลับมา แมวตัวที่เป็นลูคีเมียและติดเชื้อกระแสเลือด หลังจากกินมะโฮกินข้าวเก่งถ่ายเป็นก้อนเริ่มอ้วนขึ้นแล้ว ขอบคุณมากนะครับ สุดยอดเลยครับน้องแมว9ชีวิต